สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เพจที่นี่อ่างทองจะพาทุกคนได้มากราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับศึกบางระจันที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่เคยรู้กับหลวงพ่อแดงณวัดเขาบวชตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับจากเรื่องเล่าในพื้นที่นะครับได้บอกว่าพื้นที่แห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับศึกบางระจันเพราะเป็นพื้นที่ตั้งทัพของพม่าก่อนบุกไปตีที่เมืองบางระจันเพียงแต่ทุกวันนี้ไม่มีหลักฐานหลงเหลือแต่อย่างใดครับมีเพียงหลวงพ่อแดงครับเป็นพระพุทธรูปศิลาแลงที่คาดว่ามีอายุมากกว่า เก้าร้อย ปีเล่ากันว่าหลวงพ่อแดงครับเป็นพระพุทธรูปที่มาจากสองวัดร้างใกล้ๆกับวัดเขาบวชชาวบ้านนำมาประกอบและบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์มหาอุดแบบท้องสำเภาก่อนที่กาลเวลาจะทำให้ทรุดโทรมไปจึงได้มีการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่เป็นสองชั้นขึ้นมาครับซึ่งหลวงพ่อแดงยังคงอยู่ที่ประทับเดิมไม่ได้มีการย้ายออกแต่อย่างใดท่านได้ขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับก็จะมาขอบนได้ตามประสงค์กันทุกคนหากคนที่มาขอนั้นยึดมั่นในความดีอยู่ในศีลในธรรมครับ